แซ่บพี่น้องแซ่บ เปรี้ยวๆ แซ่บพี่น้องแซ่บ เปรี้ยวๆ หมูเป็นสลัดมาไปหรอก ขาดที่ดินด้วย บ่บังอาจที่ย่างเข้าไป เบ้ากินแต่เช้าเถอะอันนี้ไม่มีแมง ไม่มีแมงกิน ลูกเล็กๆแต่อร่อยนะคะ นี่ หนาวพี่น้อง หนาวแห้ง ดู บัดนี้ก็บ่ได้ตัดหญ้าบัดนี้ ก็เลยปล่อยไปตาม ฝรั่งนะคะ ฝรั่งก็พอกินได้ฝรั่งลูกสวยๆเอาหักเปาะบัดนี้ ฝรั่งไม่ได้ห่อนะคะ ก็สิล้นสิล่วงไปแล้วพี่น้อง หมูเป็นสลัดมาไปหรอก บัดนี้ก็บ่ได้ตัดหญ้าบัดนี้ ก็เลยปล่อยไปตาม พุทรากระสุกแล้วเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อไปสิมายามมาเยี่ยมยายจรัสสีมาไปกินซอยกันเด้อพี่น้องเอ้ย ดกให้ดกเกินดกพาโลพาเกินพี่น้องเอ้ย ชมฝรั่งแล้วก็ชมพุทรานะคะ คนขยัน โอ้ยอยากจับแห้งน้ำก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยก็บ่ได้กิน ยังขึ้นไม่อีกอยู่นี่ว่าสิเอามีดมาฟันก็ได้มา บ่ได้บ่นั่นดอกพี่น้อง เกิดมาจากโอ้ได้หลายปีศีศาสตร์แล้วพี่น้องเลย เกือบสิเท่าอายุคนแล้ว หนาวหลายพี่น้องชมพุทราแล้วก็ หมู่เป็นสลันมาไปหรอก ฝรั่งนะคะ ฝรั่งก็พอกินได้ฝรั่งลูกสวยๆเอาหักเปาะปะนี่ ฝรั่งไม่ได้ห่อนะ บ่บางอาจจะย่างเข้าไป เบ้ากินแต่เศร้าเถอะโอ้นะข้างทางบนกักๆไป หกกับหกพี่น้องเอ้ย มาเด้อจ้า เอาไปกินเด้อค่ะเด้อ กับกรอบนะคะ สาลี่ สดกินมา หันกันหักกันหัก ก็สุกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ สุกแล้วว่าสิปีใหม่ฟังทั้งนั้นล้นเบิดแล้วพี่น้องค่ะเอ้ยปีนี้ หกคักไว้ กับกรอบนะคะ สาลี่ อันนี้ไม่มีแมง ไม่มีแมงกิน ลูกเล็กๆแต่อร่อยนะคะ นี่ ยังขึ้นไม่อีกอยู่นี่เราจะเอามีดมาฟันกับได้มา ว่าได้เพราะนั่นดอกพี่น้อง สดกินมา หันกันหักกันหัก จังไหน ฝรั่งก็บ่ได้ห่อ แต่ว่าเด็กๆมันมากินมันก็มันกรอบดี อร่อย โอ้นะข้างทางบนกักๆไป หกกับหกพี่น้องเอ้ย มาเด้อจ้า เอาไปกินเด้อค่ะเด้อ ฝรั่งนะคะ ฝรั่งก็พอกินได้ฝรั่งลูกสวยๆเอาหักเปาะปะนี่ ฝรั่งไม่ได้ห่อนะคะ บัดนี้ก็บ่ได้ตัดหญ้าบัดนี้ ก็เลยปล่อยไปตามโลนไว้เถอะนี่แม่ อันนี้ไม่มีแมง ไม่มีแมงกิน ลูกเล็กๆแต่อร่อยนะคะ นี่ จังไหน ฝรั่งก็บ่ได้ห่อ แต่ว่าเด็กๆมันมากินมันก็มันกรอบดี อร่อย หนาวพี่น้อง หนาวแห้ง ดู เกิดมาจากโอ้ได้หลายปีศีรษะแล้วพี่น้องเลย เกือบสิเท่าอายุคนแล้ว บัดนี้ก็บ่ได้ตัดหญ้าบัดนี้ ก็เลยปล่อยไปตาม บ่บังอาจจะย่างเข้าไป เบ้ากินแต่เช้าเถอะอันนี้ไม่มีแมง ไม่มีแมงกิน ลูกเล็กๆแต่อร่อยนะคะ ชมฝรั่งแล้วก็ชมพุทรานะคะ เกิดมาจากโอ้ได้หลายปีศีรษะแล้วพี่น้องเลย เกือบสิเท่าอายุคนแล้ว ยังขึ้นไม่อีกอยู่นี่เราจะเอามีดมาฟันกับอะไรมา บ่ได้บ่นั่นดอกพี่น้อง จังไหน ฝรั่งก็บ่ได้ห่อ แต่ว่าเด็กๆมันมากินมันก็มันกรอบดี อร่อย พูดนะข้างทางพุ่นกะกักไป หกกับหกพี่น้องเอ้ย มาเด้อจ้า เอาไปกินเด้อค่ะเด้อ หนาวพี่น้อง หนาวแห้ง ดู เกิดมาจากโอ้ได้หลายปีศีรษะแล้วพี่น้องเลย เกือบสิเท่าอายุคนแล้ว หนาวหลายพี่น้อง ชมพุทราแล้วก็ พูดนะข้างทางพุ่นกะกักไป หกกับหกพี่น้องเอ้ย มาเด้อจ้า เอาไปกินเด้อค่ะเด้อ ค่ะ หมูเป็นสลัดมาไปหรอก เกิดมาจากโอ้ได้หลายปีศีรษะแล้วพี่น้องเลย เกือบสิเท่าอายุคนแล้ว หมู่เป็นสลันมาไปหรอก แป้นสีทองแล้วก็ หมู่เป็นสลันมาไปหรอก กับกรอบนะคะ สาลี่ แซ่บพี่น้องแซ่บ เปรี้ยวๆ นะพี่น้อง จากพื้นนะคะจากพื้น แล้วขึ้นมา อันเป็นแรกๆมันก็ นะพี่น้อง จากพื้นนะคะจากพื้น แล้วขึ้นมา อันเป็นแรกๆมันก็โอ้นะข้างทางบนกะกักไป